แล้วตัวนกคาบเองเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่นกคาบเพราะว่านกคาบเนี่ยเป็นชื่อเรียกนะเพราะมีลักษณะเหมือนนกกำลังคาบกิ่งไม้นั่นเองแต่จริงๆแล้วก็เราสามารถใช้สัตว์อะไรก็ได้นะมาทำเป็นตัวแตกลายแต่ให้มีลักษณะโครงสร้างในการแตกลายเนี่ยเหมือนเขาประดิษฐ์ ให้มันเป็นรูปสัตว์ขึ้นมานะแต่ก่อนมันก็จะเป็นตาลายอย่างเงี้ยแล้วก็มีการแตกเถานะก็จะเป็นเหมือนแบบตาเวลาเราเห็นกิ่งไม้ไหมเวลาผูกลายอ่ะการผูกลายในลายไทยก็จะเหมือนแบบเถาไม้นะแล้วก็เถาไม้เลื้อยอ่ะ เพราะว่ามันก็จะมีแรงบันดาลใจมาจากสิ่งนี้แหละเพราะว่า แนวทางในการผูกลายก็คือต้นไม้สวัสดีครับคุณสวิท แนวทางของการผูกลายก็คือต้นไม้เถาไม้เถาวัลย์ธรรมชาติเนี่ยแหละแล้วเวลากิ่งไม้เวลาแตกมันก็จะมีการแยกกิ่งใช่ไหมแตกกิ่งไปการผูกเถาลายในพื้นที่ก็เหมือนกันมันก็จะต้องแยก แตกออกไปเหมือนกิ่งไม้คราวนี้ บรรพบุรุษเรานะท่านอาจารย์หลายๆท่านนะแต่สมัยก่อนนะก็มีความคิดสร้างสรรค์ว่าถ้าจะแตกลายไปเลยเนี่ยมันก็จะดูไม่สวยเนาะและโดยธรรมชาติอะเวลาก่อนจะแตกกิ่งไม้มันจะแตกออกจากต้นนะมันก็จะต้องมีตาไม้ใช่ไหมแล้วก็แตกออกไปถูกไหม นั่นแหละเขาก็จะเรียกตาลายเป็นลายบางทีตอนแรกๆมันก็จะเหมือนแบบลายคล้ายๆกับตาไม้แล้วก็มีกิ่งแตกออกไปตอนหลังก็เลยมีการคิดสร้างสรรค์ประดิษฐ์ขึ้นมาอีกนะให้เป็นลวดลายนะก็มีจินตนาการว่าเหมือนมีนกนะเพราะกิ่งไม้เนาะมันก็มีนกมาเกาะธรรมชาติต้นไม้มันก็จะมีนกมาเกาะเนาะที่เราจะเห็นว่ามันมีต้นไม้มีอะไรเงี้ยมันก็จะมีนกโดยธรรมชาติ เขาก็เห็นนกอะคาบกิ่งไม้อะไรเงี้ยก็เลยมีจินตนาการว่านกนะมาคาบกิ่งไม้ดูซิแล้วถ้าวาดนกคาบกิ่งไม้แล้วก็ต่อจาก นกนะให้มันเป็นกระหนกเถากระหนกไปเลยเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะมันก็เลยเกิดเป็น เรียกว่านกคาบขึ้นมาคราวนี้ในลายไทยเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่รูปแค่นกถูกไหม เพราะฉะนั้นอ่ะเขาก็จะมีนาคคาบหงคาบอะไรเงี้ย สิงคาบอะไรเนี่ยก็แล้วแต่ตัวที่เราจะนำมาแตกลายแล้วคราวนี้ถ้าเราจะปรับไปใช้ในการทำ element เพื่อให้เขาไปตกแต่งเพราะว่าเราจะต่อยอดโดยการที่แปลงไฟล์ของเราเนี่ยจากภาพวาดให้เป็นไฟล์ดิจิทัลถูกไหมเราก็จะทำให้แบบว่าเขาสามารถเอาไปตกแต่งได้แล้ววันนี้เราจะมาวาดนกคาบโดยมีแรงบันดาลใจมาจากสัตว์นะในภาพไทยนะครับนะเห็นนะ ลายแรกเราจะลองมาวาดเริ่มต้นง่ายๆจากนกคาบแต่อันนี้เราจะมาวาดเป็น นกเทศนะ ก็จะเป็น ลักษณะ เราสามารถไปดูงานโบราณได้อย่างเช่นลายสมุดไทยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะก็เป็นแนวทางนะครับ คราวนี้เราจะลองมาวาดครั้งนี้เราจะมาวาดนกเทศกัน ให้เป็นนกคาบนะ เริ่มต้นเราก็หาจุดตรงที่เราจะให้เป็นลักษณะหัวก่อนนะ เราก็วาดไปก่อน ให้ขึ้นแบบนี้มาก่อนให้เป็นลักษณะเหมือนว่าตรงนี้นะเราจะให้เป็นหัว เนาะ คราวนี้พอหัวเสร็จก็ต้องมีหัวเป็นกะโหลกอย่างเงี้ยก็ดูตรงนี้นะเป็นหัวที่มันเป็นกะโหลกนะเราก็จะไว้ตรงเนี้ยหัวเป็นกะโหลกนะ ทำความเข้าใจตรงนั้นนะหัวเป็นกะโหลกนะตอนนี้เป็นกะโหลกลงมาแล้วมันจะต้องมีแก้มถูกไหมตามโครงสร้างอ่ะสิ่งมีชีวิตพอมีกะโหลกด้านบนใช่ไหมเนี่ยตรงหน้าผากขึ้นไปเนี่ย มันก็จะต้องมีแก้มแล้วก็มาวาดแก้มกันแก้มตรงนี้ข้างๆแก้มก็จะเป็นแบบลักษณะเป็นไงเห็นไหม เนี่ยกลมๆถูกไหม เราไม่รู้จะดูหน้าใครเราก็ดูหน้าตัวเองก็ได้ โครงสร้างสิ่งมีชีวิตก็คล้ายๆกันนะ นั่นแหละ นะครับแล้วก็จะได้แก้มละ นะ คราวนี้ นกก็จะต้องมีปากแหลมใช่ไหมเราก็กะระยะปากไปก่อนกะระยะไปก่อนนะกะระยะไปก่อน ปากเราให้เป็นแบบนี้เราวาดคร่าวๆโค้งๆไปก่อน นะเขาก็จะต้องมี นกเทศจะมีหูแล้วก็วาดหูไปก่อน กะระยะไปก่อน นะ แล้วก็จะมี ขนด้านบนนะ ตอนนี้ขนด้านบนให้จินตนาการว่าขนนะโดนลมตีโดนลมตี เราก็จะสูงขึ้นมาหน่อยอย่างเงี้ย แล้วเราพยายามเขียนให้เส้นล้อรับกันนะสำคัญคือเส้นต้องรับส่งกันนะครับ เราสามารถไปศึกษาจากงานโบราณโบราณได้นะงานครู มาเป็นแนวทางก็ได้คราวนี้เราจะให้กับนกคาบใช่ไหมก็จะต้องคาบกิ่งไม้แบบนี้เวลาแตกลาย เราจะให้แตกไปทางไหนแตกไปทางนี้ สิ่งที่จะแตกต่างคือ ตัวตรงเนี้ยตัวที่ออกลายตรงเนี้ยมันจะสามารถทำเป็นกระหนกได้ด้วยเป็นลายเถาลายได้เราก็ลองกะที่ว่าเราจะให้เป็นกระหนกประมาณไหนผมใช้เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราร่างคร่าวๆก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆอีกทีเนี่ย เราจะให้แบบว่าผิวไหมไหวไหมเหมือนเดิมให้วาดเส้นแกนกลางไปก่อน ถ้าเราจะให้ผิวนะ เราก็ทำตรงกลางไป ถ้าเริ่มต้นยังแบบไม่แม่นก่อนเนี่ยลากไปผมก็ได้เนี่ยลากไปผมก็ยังลากอย่างนี้อยู่นะเพราะมันดิฟีลลิ่ง ไม่ชอบก็ แต่งรูปซะหน่อย สำคัญคือตอนเราขึ้นโครงแต่แรกนะ เพราะว่าเราจะให้มันเป็นทรงอะไรอ่ะเราก็ต้องขึ้นโครงให้แม่น ไม่ได้แม่นก็เรียกว่าให้ได้อย่างที่เราอยากได้ก่อนแล้วเราค่อยมา แตกรายละเอียดในส่วน เล็กๆลงไปเพราะฉะนั้นพยายามให้ได้โครงภาพรวมก่อนว่าเราอยากจะให้เป็นแบบไหนนะ เราอยากจะให้นกคาบเป็นแบบนี้ เนาะ เราจะดีไซน์หน่อยให้มันดูมีปีกเล็กๆตรงนี้สักหน่อยดีไซน์เองขึ้นมา อันนี้เป็นงานออกแบบนะเป็นลายไทยประยุกต์แต่ว่าเราจะเอาตัวนี้แหละ สามารถไปต่อยอดที่จะทำส่งสต็อกกันได้ เราก็จะคิดเพิ่มซะหน่อย เนี่ยคร่าวๆก่อนเดี๋ยวเรามาซูมทีละส่วนได้ จริงๆทำเป็นแค่กระหนกก็ได้นะ อันนี้คือ อยากจะดีไซน์ให้เขาแบบว่าเผื่อเขาจะเอาไปทำเป็นแบบว่า โลโก้ตกแต่งโลโก้หรือว่าอาจจะเป็นแบบว่า ประกอบตัวอักษรหรือว่างานโฆษณาอะไรเงี้ยงานตกแต่งอะไรแบบว่าดูเป็นกราฟิกอะไรเงี้ย ผมก็เลยจะใส่ไอเดียไปด้วยนะครับไม่ใช่แค่เป็นนกคาบที่สำหรับผูกลายในตู้พระธรรมเป็นลายรดน้ำแค่นั้นนะ สำคัญคือตอนใส่ไอเดียนี่แหละ มาอันนี้เราจะมาแบ่งตรงส่วนนี้ ตรงส่วนที่เป็น หน้าเนาะ เอาละกะจังหวะก่อนนะ ตรงส่วนด้านบนลากเส้นโค้งมา เนี่ยนะเราแบ่งเป็น3ส่วนก่อน แบบนี้เราจะได้หาจังหวะ เนี่ยแบ่งเป็น3ส่วนวงรีที่เราตั้งเป็นกะโหลกทีแรกนะ ให้เป็นส่วนเท่าๆกันนะแล้วก็ขีดเส้นตรงกลางเพื่อเราจะมาร์กจุดที่เป็นตาได้ตาเราให้อยู่ตรงนี้ นะ ผมต้องเหลือบมองตัวที่ออกแบบไปด้วยนะ คราวนี้ตรงส่วน ปากนะ เอาให้ตวัดตรงนี้ไป ตรงนี้จะเป็นปากแล้วก็ให้ขึ้นไปจะงอย นึกถึงปากนกเขาแบบนึกถึงปากนก ปากนกนะแต่ว่าดีไซน์นิดนึงให้ปลายแบบว่าเหมือนหางไหลสะบัดนิดนึง เป็นจะงอยแบบว่าจะงอยสวยงามอย่างนี้ แล้วก็โค้งรับการนะครับ ลากมาตรงกลางนะ ให้ตรงเนี้ยที่มันอยู่ข้างหลังหลังตาหน่อยนึงนะ ให้มาโค้งตรงเนี้ยเว้าตรงนี้นะครับ เว้าตรงนี้นะ เดี๋ยวเราก็ปรับได้นะ อันนี้เราลากไปคร่าวๆก่อน เดี๋ยวเราลากไปคร่าวๆก่อน ตรงนี้ตรงแก้มให้ปากมันตรงแก้มหน่อย ปากกว้างมากกว้างน้อยเลือก เห็นลักษณะเหมือนปากหรือยัง นะ ของแต่ละคนนะเวลาลายเส้นน่ะมันจะเขียนออกมาต่อให้วาดเหมือนกันก็จะออกมาฟีลลิ่งไม่เหมือนกันหรอกนะ มันก็ลายเส้นมันก็จะเหมือนกับลายมือนั่นแหละเราเขียนกอไก่เขียน A B C เหมือนกันแต่ว่า A B C ของแต่ละคนก็ ไม่เหมือนกันนะ พอเราได้ลักษณะปลายปากเรามาทำตรงแก้มบ้าง แก้มให้ขึ้นโค้งไปกลมๆ มาตรงเนี้ยตรงส่วนหลังแก้มนะให้เราทำเป็นโค้งๆไปก่อนให้เหมือนแบบทรงกระหนกอ่ะ แล้วก็ให้ลากให้ล้อมาตรงคางตรงนี้ ตรงคางกับจะงอยปากนะ ที่เป็นคางเขาเนี่ยให้ลากมันตรงนี้ ทับอันที่เราลากไม่เป็นไร เพราะว่ามันเป็นเส้นล่างมันปรับได้นะเราค่อยๆขยับแบบเราขึ้นโครงหลักๆไปก่อน นะ อย่าไปเส้นเล็กเส้นน้อยมากเพราะว่า เดี๋ยวเวลาเราไปทำ element แล้วมันจะยากเวลาคนที่เขาเอาไปใช้งานมันจะยากแล้วก็ทำเส้นระดับประมาณหนึ่ง ทำตาจระเข้ ตาจระเข้คือตาปือนะถ้าตากลมๆก็เรียกตาโพน ตาเหลือบมองต่ำตาเหลือบมองต่ำ มาต่อ ตรงเปลือกตาแล้วก็สร้างเป็นกลมๆไปก่อน ตรงนี้คือการที่เราจะกะระยะนะว่าตรงไหนเราใช้เป็นอะไร ตรงนี้เราก็ใช้เป็นเปลือกตากลมๆเดี๋ยวเรามาใส่รายละเอียดอีกทีหนึ่งตรงนี้เราจะให้เป็น หูนะเนี่ยตรงนี้หูที่เรากะไว้แล้วเนาะหู เราลากโค้งอีกอันนึงให้มันเห็นเป็นว่าตรงนี้กะโหลกนะ ใครที่สนใจคอร์สแล้วทักมานะครับที่ถามว่าดูรายละเอียดอย่างไรได้นะให้ไปตรงโปรไฟล์นะครับโปรไฟล์นะ โปรไฟล์มันจะมีลิงก์อ่ะคลิกที่ลิงก์ที่โปรไฟล์มันก็จะมีลิงก์หลายอันนะให้ไปดูได้นะครับอยากจะไปดูรายละเอียดอะไรก็เข้าไปดูที่เว็บได้นะ ก็จะมี รายละเอียดแล้วก็ตัวอย่างให้ด้วยนะครับ อันนี้นกเทศนะเราก็มีแรงบันดาลใจมาจากรูปสัตว์หิมพานต์นะ ที่เป็นสมุดไทยนะครับของกรมศิลปากรนะ เราจะมาปรับ ให้เป็นลวดลายของเรา ก็มีแนวทางแล้วก็มาใส่ลายเพิ่มนะให้มากกว่า 70-80% ในการออกแบบนะครับ นะ เนี่ยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเป็นหน้าขึ้นมาแล้วนะ พยายามปรับเส้นให้มันโค้งเข้ามา มันจะได้ดู อ่อนช้อยเนาะ เปลี่ยนไหมเอาเลย ตรงเนี้ยเราจะใส่เป็นพายปากก็ได้นะ พายก็เน้นให้ล้อตรงนี้ไปนี่มันใต้ตาใช่ไหมเราก็เขียนใต้ตา ถุงใต้ตา แล้วก็ให้ตรงถุงใต้ตาเนี่ยส่งตรงแบบว่าสะบัดตรงพายปาก ให้เขาแบบว่ามีจังหวะที่รับส่งกันอย่างนี้นะเนี่ยตรงนี้ล้อรับเห็นไหมล้อรับกัน ด้านบนด้านล่างรับส่งกัน นะครับแล้วตรงนี้ก็ โค้งไป แล้วก็ให้ปลายสะบัดขึ้น บัดขึ้นนะเนี่ย สะบัดไป <laughs> สะบัดเยอะไปหน่อย แล้วตรงเนี้ยตรงเว้าโค้งเนี่ยเราก็สามารถบากได้นะ เราก็สามารถปรับบากได้ ตรงนี้มันใกล้ไปนะ ก็จะได้ลักษณะพายแบบนี้นะพายปากพายปากนะ คราวนี้เรามาเก็บแก้มบ้าง ด้วยความที่เราจะไปทำเป็นเวกเตอร์เนาะแล้วก็เราก็ทำเป็นลายแบบว่า ลายฉลุขาดเพราะฉะนั้นเราจะใช้เส้นไม่ได้เราก็จะต้องใช้เป็นแบบว่า เป็น shape แทน เพราะเวลาไปขึ้นโครงอ่ะเราจะต้องขึ้นเป็น shape นะครับ มันก็จะเป็นตัวแก้ม ใช้เส้นคู่หน่อยหนึ่งเพราะเราจะไปทำเป็นลายฉลุ ลายฉลุก็คือลายขาดจากกันนะ แต่ว่าเวลาดูแล้วมันก็จะเป็น ลายไทยอยู่ และการทำเป็นแบบลายฉลุหรือว่าเป็นซิตูเอตก็จะ ทำให้คน ที่เขาโหลดไปแล้วเขาจะเอาไปใช้งานต่อได้ง่ายกว่านะครับ นะเห็นไหมเดี๋ยวผมเปลี่ยนดินสอดีกว่า อันนี้เก็บตาก่อนนะ